สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ท่านกำลังฟังรายการฟังสบายๆสไตล์สรนันท์โดยผมสรนันท์ ร.เอกวัฒน์ เราก็ดำเนินรายการฟังสบายๆโดยนำประวัติของคุณกิ่งดาวดารณี ในวงการนี้คู่กับมิตรชัยบัญชาซึ่งเป็นสามีภรรยากัน แล้วในช่วงตอนที่97มาจนถึงตอนที่103เนี่ย ผมตัดเอาประวัติของมิตรชัยบัญชามาใส่ให้ท่านได้รับฟังกันในรายละเอียด ว่ามีความเป็นมาอย่างไรในส่วนตัวซึ่งจะไม่เกี่ยวกับคุณกิ่งดาวสักเท่าไหร่นะครับจนกระทั่งมาถึงตอนท้ายตอนที่102 103เนี่ย102สิ102 103เนี่ยครับ จะเป็น รายชื่อ ของภรรยาของคุณมิตรชัยบัญชาที่ มีปรากฏอยู่ในสารบบนะครับ ก็ตามที่ท่านอยาก จะทราบกันผมก็ไปนำมาให้ นะจบเรื่องราวของประวัติไปแล้วครับตอนนี้ก็จะมาสรุปในเรื่องของบันทึกรัก ระหว่างคุณกิ่งดาวกับคุณมิตรชัยบัญชาในตอนที่104นะครับ ตอนที่96เนี่ยขออภัยท่านผู้ฟังที่ผมลงแล้วพลาด คือไปข้ามไปยังไงไม่รู้มีผู้ท้วงมาเยอะทีเดียวครับทั้งโทรศัพท์ก็มี ทั้งคอมเมนต์มาก็มีว่า96หายไปไหนผมกลับมาดูที่บ้านในเอกสาร ในรายการบันทึกที่ลงปรากฏว่าข้ามไปจริงๆขออภัยครับแหมดีใจนะที่มีคนเอาใจใส่ถ้าอย่างนี้ผมก็ไม่ต้องจ้างใครมาเป็นแอดมินดูแลแล้วนะ ขอบคุณครับและยังกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเร่งเร่งกันหน่อยครับเร่งเร่งกันหน่อยมาถึงตอนที่104นำเรื่องราวของคุณมิตรชัยบัญชาและคุณกิ่งดาวดารณีมานะฮะตอนนี้ผมจะพยายามนำภาพ ในงานวันเผาศพพี่ออสซึ่งผมได้ไปร่วมงานที่วัดบำเพ็ญเหนือเอามาลงให้ท่านดูว่ามีใครมากันสักกี่คนยังไง ก็ มองดูแล้วดาราก็มีประมาณสัก ถ้ารวมผมด้วยน่าจะสัก3คนหรือ4คนเท่านั้นแหละครับ เดี๋ยวจะให้ดูในรูปนะครับ มีดาราที่ช่อง7คนหนึ่งมีไอ้ ซ่าหมาวอคนหนึ่งมีคุณพลอย คนหนึ่งแล้วมีผมคนหนึ่งแล้วมีอาจารย์พเยาพัฒนพงศ์ ก็ถือว่าเป็นดาราได้เหมือนกันนะอาจารย์พเยาเขาเป็นนักพูด แล้วนอกนั้นก็ ไม่มีนะ เพราะวันนั้นมีคนไปงานพี่ออสน่าจะประมาณสัก ผมนับดูแล้วเนี่ย ไม่ถึง50คน ก็ขอบคุณท่านเจ้าวาดวัดบำเพ็ญเหนือนะ ที่ท่านได้ดูแลงานนี้เป็นอย่างดีแล้วก็เอื้อเฟื้อ มันอยู่ในระหว่างโควิดแรงๆด้วยตอนนั้นคนก็เลยไม่กล้ามากัน อ้าว เรา เล่าเรื่อง กระดูกของมิตรชัยบัญชาในตอนนั้นนะครับ ก็เขาไปเก็บกระดูกกันนะครับผมขอย้อนไปสัก 2-3 บรรทัดแล้วกันนะ ถึง คุณเทืองนะคุณเทืองตรีเมฆหรือคุณประเทืองตรีเมฆนะครับเพื่อนรักของพี่เชษฐ์เขาไปเก็บกระดูกนะ พี่เทืองเขาก็พูดไอ้เรื่องเศร้าๆให้มันหายเศร้าอะนะ พี่เทืองก็บอกว่าไอ้เชษฐ์ วันนี้มึงตายนะ กูจะเก็บตีนมึงก่อน ไม่มีตีนแล้วดูซิว่ามึงจะเอาอะไรเตะกูได้อีกไหม แถมปากมึงด้วยแหมมึงนี่ด่าเก่งเหลือเกินนะด่ากูได้ทั้งวันทั้งคืน พูดไปมือก็หยิบชิ้นอัฐิ นะ แล้วก็ทำให้คุณชาญชัยซึ่งเป็นคนยิ้มยาก นะอดขำไม่ได้ คุณชาญชัยนี่น่าจะเป็น ผมถ้าจำไม่พลาดคนนะน่าจะเป็นพี่อู๊ดคนที่ไปหาผมทุกอาทิตย์เนี่ยเขาต้นฉบับมิตรชัยบัญชาไปให้ บำเทิงโชติชูตระกูลไม่หรือบางคนละคนก็ไม่รู้นะไม่แน่ใจถ้าผิดขออภัยด้วยแล้วกัน นะ คุณชาญชัยเขาก็ขำที่พี่เทืองพูดนะ ส่วนพ่อของพี่เชษฐ์เนี่ยน่าสงสารมากเขาเพิ่งไปรู้จักกันตอนที่พี่เชษฐ์ดังมากแล้วและพี่เชษฐ์ไปงานถ่ายหนังแล้วไปปรากฏตัวที่ภาคใต้แล้วพ่อเขาเนี่ย ก็มา หาเขาที่หลังเวทีแล้วก็มาแนะนำ ว่าเขาเนี่ย เป็นพ่อของคุณมิตรชัยบัญชาแล้วก็ตั้งแต่ออกมาจากที่เพชรบุรีเป็นตำรวจตอนนั้นน่ะแล้วก็ไม่ได้กลับไปหาแม่เลยเหมือนทิ้งอ่ะ จนกระทั่งเนี่ยลูกชายดังขนาดนี้เขาก็มาขอโทษขอโพยรู้จักกันอะไรกันและตอนหลังเนี่ยพี่เชษฐ์เขารับพ่อเขาเนี่ย ชื่อชม แต่มีผู้คอมเมนต์มาว่าพ่อเขาไม่ได้ชื่อชมอันนี้ก็ขออภัยนะเราก็ต่างคนต่างก็ไม่รู้หรอก แล้วเมื่อเขียนกันหลายตำรา เขาก็รับพ่อเขาเนี่ยนะกลับมาอยู่ที่เพชรบุรีนะที่ท่ายางอ่ะ มาซื้อที่ให้ตั้งหลายไร่ 4-5 ไร่มั้งแล้วก็ปลูกบ้านปลูกอะไรให้ เนี่ยพ่อเขาไปเก็บกระดูกพิเชษด้วยนะครับแกน้ำตาซึมอยู่ตลอดเวลา เพราะรู้สึกโดดเดี่ยว หลังจากนั้นพ่อพิเชษก็กลับไปอยู่เพชรบุรี ทุกคนก็แยกย้ายกันกลับไป ป้าก็นำอัฐิพิเชษที่เหลือห่อผ้าขาวเพื่อนำไปลอยอังคารในวันรุ่งขึ้น พี่ออส ได้นำกระดูกพี่เชษใส่โกศไม้ส่วนป้าก็เก็บใส่โกศทองเหลือง นะแล้วก็กลับไปที่บ้านบางซื่อแล้วเอากระดูกนี้ไปวางไว้ บนชั้นวางของซึ่งอยู่ในห้องรับแขก ติดกันกับเคาน์เตอร์ หากลงบันไดจากชั้นบนก็ถ้าจะเข้าห้องน้ำก็จะต้องผ่านโกศเนี่ย พี่ออสบอกว่าไอเหตุที่วางตรงนี้เพราะคิดว่าพี่เชษ อาจจะอึดอัดถ้าเอากระดูกไปไว้ในห้องพระ คือพระกับผีไม่ถูกกันอะไรประมาณนั้นนะความจริงเอาไปไว้ได้แต่อย่าเอาไปไว้สูงกว่าพระพุทธรูป นะฮะจะเป็นบาปแก่ดวงวิญญาณโบราณเขาว่านะผมไม่รู้นะใครเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อกันแล้วไป เมื่อนำอัฐิไปไว้ที่บ้านครบ1 เดือน วันนั้นตรงกับวันขึ้น15 ค่ำเป็นวันพระ จะจริงเท็จหรือไม่ทราบจะจริงจะเท็จหรือยังไงก็แล้วแต่นะพี่ออสเขียนไว้ว่าแต่เคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่พูดว่าวันพระ เป็นวันที่ ยมโลกเนี่ยเขาปล่อย ดวงวิญญาณต่างๆเนี่ยออกไปหาญาตินะ คนที่มีญาติก็ออกไปเอาบุญไปรับบุญ นี่คนไม่มีญาติแต่ผีไม่มีญาติในสัมภเวสีไอ้ผีชั่วผีร้ายมันก็มี นะที่มาเล่นงานผู้คนก็มีนะครับ พี่ออสก็เลยไปจุดธูปกลางแจ้ง ผมพูดอย่างนี้เดี๋ยวบางท่านที่เก่งภาษาไทยก็จะบอกว่าทำไมจุดธูปไม่จุดในที่มันบังลมเนี่ยนะต้องไปจุดกลางแจ้งเลยหมายความว่าอย่างนี้ครับจุดเสร็จแล้วเอาไปปักไว้ที่กลางแจ้งคำว่ากลางแจ้งในที่นี้แต่หากว่าท่านอยากได้ความรู้เอาจากผมสักนิดหนึ่งก็ได้ครับว่าคำว่ากลางแจ้งในที่นี้ต้องไปปักให้พ้นชายคาบ้านตัวเองอย่างน้อยศอกหนึ่ง ไม่ใช่ว่าออกไปปักไว้ใต้ชายคาไม่ได้ต้องไปปักให้พ้นชายคาบ้านตัวเองทำยังไงถึงจะรู้ว่าชายคาเราบ้านเราแค่ไหนเอาน้ำสาดขึ้นไปบนชายคาแล้วก็ฝนหยดลงมา ตรงไหนตรงนั้นคือตีนชายคาไปปักให้มันเลยนั่นไปสักศอกหนึ่ง นะ ก็จุดธูปไปปักที่กลางแจ้ง ด้วยต้องการจะสื่อให้ถึงพี่เชษฐ์ด้วยความคิดถึง จากนั้นก็ กลับเข้ามานั่งคุยกับพี่กับน้องจนถึง 2:00 พอเริ่มง่วง จึงขยับลุกขึ้นยืนเพื่อจะเดินขึ้นไปชั้นบน นะทีนี้พอพี่ออสจะขึ้นไปชั้นบนปรากฏว่าไอ้ชั้นวางของ ในบ้านนะอยู่ๆมันก็สั่นปับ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 สองคนตกตะลึง แล้วก็สั่นเพิ่มขึ้นจนกระทั่งของที่วางอยู่บนนั้นไอ้ขวดเขิดอะไรเนี่ยกระทบกันเกลียวกราวลักษณะเหมือนมีคนถูกเขย่าเหมือนมีคนไปเขย่า สองคนนั้นยืนนิ่งไม่กล้าขยับเขยื้อนพี่ออสแหงนขึ้นไปดูโกศนะที่แม่ นะคือแม่เขา เอาสายสิญจน์ไปวงรอบไว้ปรากฏว่าโกศงูนแงนทำท่าจะตกลงมา ผู้เขียนเข้าใจทันทีจึงส่งเสียงร้องก่อนที่โกศมันจะล้มลงมา พี่ออสนี่ก็สื่อจริงๆนะ พี่ออสไปร้องพี่เชษพี่เชษพี่เชษอย่าล้มลงมานะอย่าล้มลงมาหยุดก่อนหยุดก่อนเดี๋ยวจะเอาสายสิญจน์ออกให้ เขาคิดได้ไง นะ คิดได้ไงอ่ะเหมือนกับใจเขาคิดถึงกันอยู่ตลอดเวลาเลยดูสิ พอสิ้นเสียงพี่ออสร้องชั้นวางของก็ หยุด ไม่สั่นสะเทือน กลับสู่สภาพเดิมในที่สุด พี่ออส ไม่เชื่อเอียกคือน้องเขา นะ เอียกบอกว่าให้เอาไปไว้วัดก็ไม่เชื่อ น้องสาวผู้ร่วมเหตุการณ์พูดขึ้นด้วยความตกใจคือเอียกเนี่ยน้องสาวพี่ออสเขานะครับ เอียกเนี่ยเขาไม่อยากให้เอากระดูกพี่เชษมาไว้ที่บ้านนะเขากลัว ประมาณ 2:30 ก็ขึ้นไปนอนกัน ผู้เขียนนอนกับน้องสาวห้องหนึ่ง นะคุณแม่ก็นอนอีกห้องหนึ่ง ส่วนคุณพ่อตอนนั้นไม่อยู่ไปต่างประเทศ และอีกห้องหนึ่งก็เป็นห้องพระ อ๋อนี่พี่ออสเขากลับไปอยู่บ้านเขาแล้วนะ คนทำงานบ้าน คือเขาจ้างลูกจ้างไว้เนี่ย ไปเช้าเย็นกลับ ในบ้านจึงมีเราเพียง3 คน และห้องน้ำเนี่ยข้างบนก็ไม่มีห้องน้ำ สมัยก่อนมันเป็นบ้านไม้เขาจะไม่ทำห้องน้ำไว้ข้างบนกัน เขาจะทำไว้ข้างล่างอย่างเดียว ตี 3:30ได้พี่ออสบอกว่า ลงมาเข้าห้องน้ำ จู่ๆไอ้ไฟที่ไปเปิดสวิตช์มันดับปุ๊บลงไปเลย พี่ออสก็คิดว่า คงมีใครลงมาเห็นแล้วก็ ลงมาปิดละมั้งนะไฟมืดอยู่ พี่ออสเขาก็เลยส่งเสียงเรียกน้องสาวเขาเอียก เอียก เงียบ เนี่ย หรือว่า เอียกไม่ได้ตื่นขึ้นมาก็เลยคุณแม่ขา คุณแม่ น้องอยู่ในห้องน้ำนะคะ ช่วยเปิดไฟด้วยคือพี่ออสเนี่ยถ้าเขาอยู่บ้านเขาเนี่ยเขาจะเรียกตัวเองเขาว่าน้อง เงียบ ทั้งแม่ทั้งน้องสาวไม่มีเสียงตอบไม่มีเสียงเดินไม่มีเสียงอะไรทั้งนั้น จึงคิดว่าต้องมีอะไรแน่ กลัวกลัวกล้ากล้า ก็เลย พูดกับพี่เชษฐ์อีก กลัวผีแต่พูดกับผีอีก อย่าเล่นหน้าพี่เชษฐ์ เปิดไฟเดี๋ยวนี้นะมืดนะเดี๋ยวมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย พอพี่ออสพูดจบแค่นั้นน่ะไฟมันติดเลย ประหลาดไหม ประหลาดไหม สองคนเนี่ยตายจากกันไปแล้วยังเหมือนอยู่ด้วยกัน พี่ออสบอกพอไฟเปิดปุ๊บวิ่งขึ้นไปข้างบนเลย แล้วก็เปิดประตูห้องนอน เห็นแม่ก็เห็นน้องนอนหลับสบายไม่มีทีท่าว่าจะลุกขึ้นมาหรือว่าได้ยินเสียง ที่พี่ออสเรียกเลย แม้กระทั่งพี่ออสบอกว่าล้มตัวลงไปนอนนะ สองคนนั้นยังไม่รู้สึกเลย แสดงว่าหลับสนิท และพี่เชษฐ์ก็คงไปอยู่ในบ้านนั้นจริงๆเข้าไปยังไงนะผีเหย้าผีเรือนเจ้าที่เจ้าทางเขาคงจะติดต่อกันเรียบร้อยแล้วนะ พี่ออสก็เลยนึกในใจว่า นึกในใจบอกพี่เชษฐ์เนาะ พรุ่งนี้พี่เชษฐ์ไปอยู่กับป้านะคะ ออสไม่กลัวพี่เชษฐ์หรอก แต่อยากเห็นพี่เชษฐ์ แต่ว่า คนอื่นก็คงไม่ เหมือนออสนะ และแม่กับน้องสาวเนี่ยเขาคงกลัวพี่เชษฐ์เข้าใจนะคะ อันนี้พูดกับสามีที่เป็นวิญญาณแล้วในใจ นะ พี่ออสบอกว่าพอนึกถึง ไดอะล็อกที่พูดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย หลับไปเลยถึงเช้า พอตอนเช้าก็อุ้มโกศของพี่เชษฐ์ ไปฝากไว้ที่บ้านป้าที่นางเลิง ยังไม่เอาไปวัดอีกนะ เอาไปฝากแม่เขา แม่พี่เชษฐ์เขาที่นางเลิง ปรากฏว่าเดือนหนึ่งผ่านไป พี่ออสลืมไปซะสนิทเลยเรื่องโกศ ฝันอีกแล้วครับ พี่ออสฝันว่า รับโทรศัพท์ พี่เชษฐ์โทรมา ว่ายังไง ออสวันนี้ไปไหนหรือเปล่า ทำไมเหรอคะ ก็มีธุระจะไปทำธุระนิดหน่อยมีอะไรเหรอคะ พี่เชษฐ์ก็บอกว่าทำธุระเสร็จแล้วแวะมาหาพี่ด้วยนะพี่จะคอย ในความฝันนั้นพี่ออสบอกว่าขยับจะถาม แต่พี่เชษฐ์ ตอบเสียก่อนว่า พี่อยู่ที่บ้านป้าไง ไม่รู้ละจะไปไหนก็ไปแต่ต้องว่าแวะมาหาพี่นะ นั่น วันรุ่งขึ้นหลังจากทำธุระเสร็จก็ขับรถไปที่บ้านนางเลิง จุดธูปบอกพี่เชษฐ์ว่า นี่มาพบตามคำสั่งแล้วนะ เมื่อเล่าความฝันให้ป้าฟังป้าก็ร้องไห้ นะผู้เขียนก็สงสารป้า และเสียดายที่พี่เชษฐ์ไม่มีโอกาสได้รับรู้ว่า ป้าคือแม่ของพี่เชษฐ์นะ รักพี่เชษฐ์มากเพียงใด คือพี่เชษฐ์เนี่ยแทบจะไม่รับรู้ความรู้สึกของแม่ตัวเองเลยว่าแม่ตัวเองรักตัวเองมากแค่ไหน นะ อาจจะไม่มีใครเล่าเป็นการกระตุ้นต่อมความรู้สึกมั้งว่าการที่หอบลูกตัวเล็กๆมาอยู่กรุงเทพมาขายของ มามีสามีใหม่ความกดดันอะไรต่างๆมันเป็นยังไงบ้าง นะแม่เขาก็อดทนนะแล้วก็เลี้ยงพี่เชษฐ์มาจนโตได้ดิบได้ดี นะบุญวาสนาได้เป็นดารามีชื่อเสียงโด่งดัง นะ พี่เชษฐ์ก็ คงจะไม่ได้รับรู้เรื่องนี้อะไรมากนะแต่ลึกๆแล้วผมว่าสันดานของลูกนะ มันคิดทุกคนแหละแต่ว่า มันก็อาจจะมีเรื่องโน้นเรื่องนี้ที่ไม่ได้คุยกันตรงนี้นะครับยังไม่จบนะครับเนี่ย เรื่องราวของพี่ออสกับพี่เชษฐ์ ยังไม่จบนะตายไปแล้วยังไม่จบเอายังมีในตอนต่อไปอีกครับวันนี้เวลาในรายการหมดลงแล้วติดตามรับฟังได้ใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ